ทำไมช่วงหลังนะครับเราเคยได้ยินข่าวว่ามีการผิดชำระหุ้นกู้นะครับ มีการเบี้ยวนะครับไม่ตรงตามกำหนดเวลานะครับก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าหุ้นกู้คืออะไรหุ้นกู้ก็คือบริษัทบริษัทเนี้ยเขาต้องการใช้เงินนะครับด้วยจุดประสงค์บางอย่างเช่นการนำเงินไปใช้หนี้เพิ่มสภาพคล่องเพิ่มสภาพคล่องก็คือการมีเงินสดอยู่ในมือมีกระแสเงินสดอยู่ในมือนะครับหรือว่าการนำไปขยายกิจการก็เป็นไปได้นะครับซึ่งการหาเงินเนี่ยมันก็ทำได้หลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการไปกู้ธนาคาร การออกหุ้นใหม่นะครับหรือการออกหุ้นปกติเนี่ยก็คือเรี่ยรายจากผู้ถือหุ้นรายเดิมการเพิ่มทุนโดยการขอหุ้นรายเดิมก็ได้นะครับกับอีกแบบนึงก็คือก็ไปขอยืมประชาชนทั่วไปง่ายๆเลยโดยบอกใช้คำว่า ลักษณะของการออกเนี่ยก็คือเป็นการขายใบ หุ้นกู้แทนแต่มันไม่ใช่หุ้นจริงๆนะครับมันเป็นแค่ใบแสดงสิทธิว่า บริษัทขอยืมเงินคุณโดยมีคำมั่นสัญญาว่าจะใช้ให้คุณเมื่อไหร่ให้ดอกเบี้ยคุณเท่าไหร่นะครับทีนี้ สถานะบริษัทเป็นลูกหนี้คุณจะเป็นเจ้าหนี้แล้วคุณก็ถือใบนั้นนะครับทีนี้เวลาที่เขาออกมานะครับเขาจะยั่วยวนคุณโดยการที่ก็จะบอกว่าโอ้ให้ เปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่แล้วก็การจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยก็อาจจะ ไม่ต้องรอให้หมดสัญญานะครับอาจจะเป็นรายปีราย quarter อันนี้แล้วแต่ลูกเล่นของแต่ละ ไม่ไม่พูดแล้วแต่ลูกเล่นแล้วถึงเงื่อนไขของแต่ละบริษัทที่ออกหุ้นกู้เลยทั้งนี้เวลาที่เราไปซื้อหุ้นกู้พวกนี้แน่นอนสิ่งหนึ่งที่คนไปซื้อ นะครับเขามองว่าดอกเบี้ยมันให้สูงแล้วก็ มันลงทุนง่ายนะครับเหมือนคุณไปให้คนอื่นยืมเงินนะครับกว่าการที่คุณไปฝากธนาคารคุณก็ได้ดอกเบี้ยนิดเดียวการไปลงทุนหุ้นจริงๆเนี่ยมันก็ต้องไปศึกษาดูว่า ไม่รู้ว่าจะขายได้กำไรขนาดนี้หรือเปล่าหรือการไป ลงทุนในเรื่องเกี่ยวกับการ พันธบัตรอะไรต่างๆเนี่ยดอกเบี้ยมันก็น้อยกว่าหุ้นกู้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจในยุคใหม่นี้นะครับโดยเฉพาะหลังโควิดเนี่ยเราจะเห็นว่าแต่ละประกาศบริษัทเนี่ยประกาศการขายหุ้นกู้มาแล้วให้ดอกเบี้ยที่ยั่วยวนมากบางเจ้าบอก แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเงื่อนไขหุ้นกู้มันก็มีเยอะนะครับทีนี้ถามว่าแล้วเราควรจะซื้อหุ้นกู้กับใครแน่นอนนะครับก็กับบริษัทที่ดูจุดประสงค์ในการนำเงินไปใช้นะครับถ้าเขาบอกว่าเขาเอาไปเพื่อใช้หนี้เพราะว่าตอนนี้เขามีเงินในอนาคตอยู่นะเช่นไปได้รับงานนู้นงานนี้แล้วตอนนี้ มีหนี้เก่าอยู่ก็ขอสภาพคล่องอันนี้น่าสนใจแต่ถ้ากรณีแบบว่าเอาไปใช้หนี้เฉยๆแล้วก็ไม่ได้มีโครงการอะไรใหม่ๆอันนี้ก็ไม่น่าสนใจเพราะว่านั่นหมายความว่าบริษัทเขาเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับการ กระแสเงินสดที่เกิดขึ้นที่เงินไหลรับไม่เข้ามาแต่ว่าจะต้องมีรายจ่ายออกไปคิดแบบเบสิกง่ายๆเลยครับไม่ต้องซับซ้อนอะไรมาก ทีนี้ถามว่าแล้วถ้าเกิดเรา เราลงทุนกับหุ้นกู้นั้นไปแล้วแล้ว ผิดถูกผิดชำระเช่นจะต้องจ่ายวันที่สามสิบเอ็ดก่อนวันที่อ่ะโทษครับจะต้องจ่ายวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกหก จำนวนเงินต้นบวกดอกเบี้ย แต่ปรากฏว่าบริษัทไม่มีจ่ายเขาก็อาจจะออกมาชี้แจงว่าอ่าโอเค ไม่ขออนุญาตยืดกำหนดระยะเวลา แต่ว่าให้ดอกเบี้ยนะ แต่ว่าเงินต้นเนี่ยยังไม่สามารถคืนได้นะครับ หรือบางบริษัทก็อาจจะไม่จ่ายเลยนะครับ อาจจะบอกไปแล้วว่ามีมีปัญหาสภาพคล่องไม่สามารถจ่ายได้ อันนี้ก็ต้องฟังทางผู้บริหารที่เขาจะต้องออกมาชี้แจงนะครับ ว่า เงื่อนไขในการผิดชำระแล้วจะเยียวยาอย่างไรนะครับแต่ถ้าเกิดที่ผ่านมานะครับ ก็ยังไม่ต้องตกใจนะครับ เมื่อเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งมีข่าวว่าเออทางผู้บริหารไม่สามารถจ่ายได้ ยังไม่ถือว่าคือข่าวมันไม่ได้แรงขนาดว่าเบี้ยวเบี้ยวเงินนะครับเพียงแต่ว่าเขายังไม่สามารถจ่ายได้ตอนนี้ แต่โดยที่เขาบอกว่าเขาจะยืดระยะเวลาออกไป แล้วก็จะกำหนดวันที่ในการจ่ายคืนคุณแน่นอนนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเขามีทรัพย์สินอยู่อ่ะอันนี้ก็คือเป็นกรณีหนึ่ง แต่ถ้าเกิดกรณีที่แบบโดนเบี้ยวจริงๆไม่จ่ายเลย ผู้ลงทุนถือหุ้นกู้ทำอะไรได้บ้าง แน่นอนสิ่งแรกคือต้องหาตัวแทนนะครับ ในฝั่งของผู้ที่ถือหุ้นกู้อันนี้ในฐานะเจ้าหนี้ แล้วก็จ้างทนายนะครับ แล้วก็มีทีมทนายความ แล้วก็เข้าไปทำการ สอบถาม แล้วก็ฟ้องร้องนะครับ เพื่อมีการเยียวยา เพื่อมีแผนงานเพื่ออะไรต่างๆนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าถึงจุดตรงนั้นเนี่ย ค่อนข้างยากลำบากพอสมควร นั่นหมายความว่าก็เหมือนอารมณ์คนไม่มีตังค์อ่ะ ไม่มีไม่มีเงินจ่ายคืนคุณอ่ะก็มีหนี้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะลงทุนในหุ้นกู้ หรือให้ใครยืมเงินนะครับ ดูให้ดีๆนะครับ ดีกว่าที่มาตามตอนหลัง เพราะว่ายังไงเงินเข้าไปหาเขาแล้วเนี่ย โอกาสที่ เขาไม่มีคืนเราเนี่ย แล้วเราจะไปตามเนี่ย ยังไงเขาก็ไม่มีอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนจะไปลงทุนก็ต้องดูวัตถุประสงค์เป็นหลักเลยว่าเงินที่เขาจะมาขายหุ้นกู้กับเราเนี่ย เขาไปทำอะไรนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เจอผมคลิปหน้าผมนิษณากินทองคำ